สวัสดีค่ะ มาพบกับจุ๊บแจงอีกแล้วนะคะ วันนี้พามารีวิว Revo Z Edition จ้า กับรุ่นรถที่พารับชมในวันนี้ก็จะเป็น Smart Cab 2.4 Mid ค่ะ มาในคอนเซปต์ของตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ เริ่มจากในส่วนของตัวกระจังหน้าเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกแล้วก็โครเมียมนะคะ รุ่นนี้นะคะเราก็แถมในส่วนของตัวล้อแม็กจะเป็นแม็กเวลนะคะ ส่วนช่วงท้ายนะคะก็ดูสวยงามด้วยโลโก้ Z Edition เลยค่ะ เปิดฝาประตูหลังนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในนะคะก็จะตกแต่งออกมาให้ดูหรูหรานะคะ คล้ายรถเก๋งเลยนะคะ มีออปชันเพิ่มเติมที่พวงมาลัยนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวระบบ T-Connect ก็จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นด้วยนะคะ รวมไปถึงในส่วนของ Eco Mode และ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของช่วงแคปก็กว้างค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรถโชว์นะคะ ยังไม่ได้ใส่เบาะแคปให้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะคะ ให้ความส่องสว่างกระจ่างเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเรา ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 619,000 บาท ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Mid นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 693,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ในส่วนของสีขาวก็จะถูกลงไปอีก 7,000 บาทค่ะ ส่วนกระบะข้างหลังนะคะ ก็จะกว้างมากแล้วก็ลึกมากเลยนะคะ จุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะรุ่นนี้
เป็นเจ้าของ Revo Z Edition กันง่ายๆ ปรึกษาจุ๊บแจงได้เลยนะคะ